เทพสำริดวิทยาสถาบัน เทพสร้างสรรค์คุ้มปัญญาวิชาพร่อง เทพอำนวยอวยชัยเพิ่มแรงหวัง
กราบเรียนท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพยิ่ง กระผมรองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธร ผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา กระผม ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่ได้ ส่งบุตรหลาน มาศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยาแห่งนี้ ก่อนอื่นก็ผมอยากจะขอเรียนชี้แจงถึงความเป็นมาของโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา ว่าได้กำเนิดมาอย่างไร
ประวัติโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา แนวคิดในการก่อตั้งโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา ในปีพ.ศ. 2502 รองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธรได้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน หรือมหาวิทยาลัยบูรพาในปัจจุบัน ต่อมาได้รับการบรรจุให้เป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทา หรือสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ในปัจจุบันนี้ได้มีความสนใจในการจัดตั้งโรงเรียนราษฎร์หรือโรงเรียนเอกชนเป็นอย่างมาก โดยประสงค์จะทำโรงเรียนราษฎร์เพื่อสร้างภาพพจน์โรงเรียนใหม่ให้ดีมีคุณภาพ เพราะเชื่อมั่นว่าการจัดการศึกษาโรงเรียนราษฎร์หรือโรงเรียนเอกชนนั้นน่าจะจัดการได้ดีกว่าโรงเรียนรัฐ ด้วยเหตุที่ผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการ ไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเหมือนผู้บริหารโรงเรียนรัฐบาล ย่อมมีพลังและโอกาสเต็มที่ที่จะปั้นเยาวชนให้เป็นไปตามเป้าหมาย อุดมการณ์และเอกลักษณ์ที่พึงประสงค์เป็นอย่างดี การเลือกทำเลก่อตั้งโรงเรียน สถานที่ที่เลือกได้อย่างเหมาะสมที่สุด ห่างจากถนนประชาราษฎร์สาย 2 ไม่มากนัก ไม่มีเสียงยวดยานรบกวน การคมนาคมสะดวกดี ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูน เพียง 150 เมตร นี่คือสถานที่ตั้งโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา ซอยสะพานขวา เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร การก่อตั้งโรงเรียนขออนุญาตก่อตั้งโรงเรียนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการผู้ได้รับใบอนุญาตคือรองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธรเปิดดำเนินกิจการในปีการศึกษา 2517 เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.กระทรวงศึกษาธิการได้รับอนุญาตเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธรเป็นผู้ตั้งนามโรงเรียนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สถานศึกษาโดยใช้ชื่อว่าเทพสำริดวิทยาซึ่งหมายถึงเทพผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และได้นำชื่อบิดาของท่านคือประทิตซึ่งหมายถึงเทพผู้ยิ่งใหญ่และมารดาของท่านชื่อสำริดมารวมเป็นชื่อโรงเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียนและนักเรียน อีกทั้งได้กำหนดคำขวัญเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจผู้ปกครองบิดามารดาบุตรหลานและครูอาจารย์ไว้ว่าพ่อแม่ให้ชีวิตเทพสำริดให้การศึกษา การพัฒนาโรงเรียนด้านต่างๆรองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธรได้ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องมิได้หยุดนิ่งแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคนานับประการก็ตามการก่อสร้างอาคารเรียนรวมทั้งสระว่ายน้ำมาตรฐาน3สระ3ขนาดตลอดทั้งอาคารและห้องประกอบการเรียนต่างๆครบถ้วน
มีอารีมีไมตรีเมตตาทั่วไป
นับว่าเป็นโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครโดยมีนักเรียนชายหญิงรวม 2,300 คนในระหว่างพ.ศ. 2519 ถึงพ.ศ. 2538 นับตั้งแต่ปีการศึกษา 2538 ถึงปีการศึกษา 2541 เกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจการเงินอย่างหนักโรงเรียนรัฐบาลเปิดรับสมัครนักเรียนจำนวนมากทำให้นักเรียนโรงเรียนเอกชน ลดจำนวนลงทุกแห่งหลายโรงเรียนเลิกกิจการไปส่วนโรงเรียนเทพสำริดวิทยาก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจเช่นกัน อาคารประกอบต่างๆตลอดจน จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆเป็นจำนวนมากเพื่อการศึกษาเพื่อบุตรหลานของชาวทสวเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังปฏิรูประบบการบริหารงานและการจัดการเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนพัฒนาบุคลากรครูอาจารย์จัดประชุมสัมมนาประชุมปฏิบัติการทางวิชาการทั้งภายในโรงเรียนและส่งครูไปร่วมสัมมนานอกสถานที่เพื่อนำความรู้ขยายผลให้ครูในนักเรียนมีคุณภาพทำให้โรงเรียนได้รับมาตรฐานและประกันคุณภาพในระดับดีมากตามเกณฑ์มาตรฐานของทางราชการ นับตั้งแต่ก่อตั้งและเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีการศึกษา 2517 จวบจนถึงปีการศึกษา 2559 โรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยามีอายุครบ 42 ปี ปัจจุบันเปิดหลักสูตร Intensive English Program และภาษาจีน เพื่อเพิ่มศักยภาพของนักเรียน และเป็นการเตรียมตัวสู่ AEC และพัฒนาสู่สากล นับว่าเป็นจุดเด่นของนักเรียนโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา คณะผู้บริหารโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยาประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.จรูญ ทิตาธรผู้รับใบอนุญาต ดร.ฟองแก้วทิตาธรผู้อำนวยการ อาจารย์สุวรรณาสิริธาตยานนท์รองผู้อำนวยการแผนกอนุบาล อาจารย์ประภาสีเพลงเอม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ อาจารย์เสน่ห์เกิดเกต รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน โดยภาพรวมแล้ว โรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนชั้นนำ นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความประพฤติดี ครูอาจารย์ขยันเข้มแข็ง มีศักยภาพในการสอน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ดำรงตนเป็นปราชญ์แห่งความคิด ให้เด็กเก่งดีมีความสุข สามารถพัฒนาตนสู่อนาคตที่เป็นเลิศได้ โรงเรียนเทพสัมฤทธิ์วิทยา ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ที่ให้ความไว้วางใจ มีความเชื่อมั่นศรัทธา ให้การสนับสนุนทุกด้านด้วยดีเสมอมา เทพสัมฤทธิ์ประสิทธิ์ศาสตร์ศิลปะ ให้ทักษะความรอบรู้แก่บุตรหลาน ให้ความรักเป็นบ้านสองครองอยู่นาน ช่วยสืบสานส่งเสริมรักพิทักษ์เทิน
ศิษย์ทสวขอรักเพื่อนเปรียบเหมือนน้องพี่ ยิ่งในศักดิ์ศรีทสวขอเทิดคุณธรรม ชูเชิดสถาบันรักมั่นขวัญดีประจำ สร้างดีน้อมนำคำจุนเจิมเพิ่มนามเรื่องลือ